ขอสวัสดีชาว ชมรมว่าวทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสที่จะมา เทคนิคการทำว่าวจุฬานะครับ การทำว่าวจุฬา3ส่วนนะครับ จะเป็นสูตรโบราณสูตรตั้งแต่ดั้งเดิมมานะครับ ก็จะอนุรักษ์เอาไว้ว่าว่าว จุฬา3ส่วนเนี้ยมีสัดส่วนยังไงบ้างแล้วก็ จะมีเทคนิคอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมี สัดส่วน แล้วก็มีว่าว่าวจุฬามีอะไรบ้างนะครับ ก็แรกๆเลยก็เป็นอกของมันนะครับ ถ้าเป็น อก ของว่าวเนี่ยก็ วัด3ส่วนนะครับ จะวัด3ส่วน พอได้วัด3ส่วนแล้วก็ คือการเหลาเนี่ย การเหลาก็จะ เหมือนกับว่าเราจะเอาท่อนตรงหัวใหญ่กว่านิดนึง แล้วก็เราจะ ดูตรงกลางนะครับ ตรงนี้ตรงระหว่างกลางของอกไม้นะครับ แล้วเราก็จะ เหลา ค่อยเล็กค่อยเล็กลงไปทีละนิดนะครับ และตรงไอ้ที่ ตรงที่หางเหมือนกันนะครับที่หางเหมือนกันนี่ก็จะ เหลาแล้วก็ขูดเล็กลงเล็กลงก็เหมือนเลี้ยวมันคล้ายๆกับเลี้ยวหางหนูนะครับ ให้มันเล็กไป ให้เล็กไปแต่ให้เล็กกว่า ตัวข้างบนนะครับ แล้วเราก็วัด3ส่วนนะครับ คือสูตรไหนมันก็ วัดได้นะครับปีกอกขนาด150เซน200เซน170เซน180เซน ถ้าสูตร3ส่วน ทำสูตรนี้ได้หมดนะครับ ไม่จำเป็นต้องว่าปีกขนาดไหนเพราะว่าเราเอาเกณฑ์3ส่วน นะครับ อันนี้ก็คืออก ของว่าวจุฬานะครับ ต่อไปเราก็คือปีกนะครับ ปีกนี่ก็คือความยาวเท่ากันกับไม้อกนะครับ เป็นว่าวจุฬานี่ปีกความยาวเท่ากัน คือปีกยาว150เซน ไม้อกก็ยาว150 เซนนะครับก็คือเรา วัดขนาดนี้ ให้เท่ากัน ก็ อันนี้ ปีกระยะปีก ก็เท่ากันนะครับ เรา อกเท่ากัน กับปีกนะครับ ปีกนี้ผมก็เอา ก้านลานนะครับ ผมจะเอาก้านลานมาบอกไม้ไผ่ก้านลานเหลาเหมือนกันนะครับแต่ก้านลานจะ เหลา เล็กกว่านะครับเพราะว่าก้านลานมีสปริงที่ดีกว่า ไม้ไผ่นะครับ ตัวนี้ก็คือเราทำนี่เทคนิคในการเหลานะครับเทคนิคในการเหลาจะเหลายังไงให้มันมีสปริงแล้วก็ให้มันอ่อน ไม่ให้มันเป็นคลื่นนะครับ ตรงกลางปีกนะครับผมจะบอกคร่าวๆเดี๋ยวยังไง วิธีการเหลาผมจะมา บอกเทคนิคแล้วก็มา ทำคลิปบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ การเหลาก็จะเอาตรงนี้ตรงกลางปีกนะครับ พอตรงกลางปีกเราก็จะ คล้ายๆเราจะ เหลาเล็กลงเลี้ยวหางหนูเหมือนกันนะครับ เราก็เริ่มจากนี้ก็ เหลาไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้จะให้มันใหญ่ไว้ตรงกลางนี้ให้มันใหญ่ไว้เพราะว่ากำลังของมันจะอยู่ระหว่างนี้นะครับ อยู่ระหว่างนี้ก็ประมาณ เกือบ2 คืบนะครับข้างละคืบก็แล้วกันคืบเรานะครับ เนี่ย ประมาณ15 เซนข้างละ15 เซนแล้วเราก็ขูดไปเรื่อยๆขูดนะครับถ้ามือใหม่ ถ้าเราเหลาได้เข้ารูปแล้วเราขูดเอาดีกว่าเราขูดไปเรื่อยๆขูดไปเรื่อยๆถ้าเราเหลาเนี่ยมันจะเป็นคลื่นหรือว่ามันจะเกิดอาการพลาดได้ แต่ถ้าเราขูดเนี่ยมันกินทีละน้อยทีละน้อยแต่ได้ช้าแต่ว่างานละเอียดกว่านะครับ ถ้าเรา เหลาได้ดี จุฬาก็ขึ้นนิ่งดีนะครับ เพราะว่ามันจะระบายอากาศระบายลมได้ดีกว่าที่ปีก อ่อนแข็งไม่เท่ากันนะครับ ครับอันนี้ก็คือความโค้งก็ขนาดนี้นะครับ ความโค้งก็ ขนาดนี้ ปีกจุฬาเนี่ยเราก็ทำอ่อนเอาไว้ ให้ดูว่ามัน เราจับดูอย่างเงี้ยให้มันนิ่มมืออย่าให้มันสู้มือแข็งมือมากเกินไปนะครับ แล้วก็ ปีก สองปีกนี่ก็ความอ่อนความแข็งเท่ากันนะครับ ความใหญ่ก็ เท่ากัน แล้วก็ให้เราก็จะมาจับอย่างนี้นะครับให้มันอ่อนเท่ากัน อย่าให้ปีกไหนมันแข็ง เกินกันนะครับเพราะว่าถ้าปีกแข็ง ถ้าข้างไหนข้างหนึ่งแข็งเนี่ย มันจะ ว่าวมันจะเอียงนะครับ มันจะเอียง สังเกตที่ ทำว่าว ขึ้นไปแล้วว่าวมันเอียง มันก็คือปีก อ่อนแข็งไม่เท่ากันนะครับ จุดนี้คือจุดสำคัญที่เราจะ ทำแรกๆจะทำให้ดีที่สุดนะครับ ทำใจเย็นๆนะครับ อันนี้ให้มันอ่อนเท่ากัน เราจับอย่างนี้ให้มันอ่อนเท่ากัน เราสัมผัสกับมือเราแล้วเรา เวลาเราขูดเราก็ลูบเราก็เอามือสัมผัสดู มือสัมผัสดูอย่างเงี้ยเราก็จะรู้เลยว่าตรงไหนมันใหญ่มันเล็กเพราะว่าการสัมผัสของเราเนี่ยจะดีกว่า แล้วก็ ประกอบด้วยสายตาของเรานะครับ อันนี้ก็อาจจะพูดละเอียดหน่อยนะครับเพราะว่า อยากจะให้มือใหม่ที่เพิ่งหัดทำว่าวจุฬาบางท่านอาจจะทำ หลายครั้งแล้วแล้วก็มันไม่ขึ้นนะครับ มันไม่ขึ้นขึ้นอยู่แต่ว่ามันเอียงมันหมุน ยังไงก็ลองเอาเทคนิค แบบนี้ไปใช้ดูนะครับ หลังจากนั้นเราได้ปีกทั้งสองข้าง กับไม้อกเท่ากันนะครับเรา ก็จะเหลืออยู่ ขากบนะครับ <coughs> ขากบเนี่ย เราจะเอาส่วนไหน จากไม้อก ให้มันเท่า ให้มันได้ขนาดนะครับ คือไม้อกที่ผม พูดไปครั้งก่อนแล้วว่าเราวัด3ส่วนนะครับไม้อก พอไม้อกเราวัด3ส่วนเนี่ย ขากบนะครับ คือขากบเนี่ยเราจะเอา2ส่วนของไม้อกนะครับเราก็วัดจาก ตรงหัวนะครับ วัดจากตรงหัวมา2ส่วนนะครับ เราก็จะ ได้ขนาดของขากบของว่าวจุฬานะครับ ขากบนี่ก็จะให้เล็กกว่าไม้อก นิดนึงนะครับ ว่าวที่จะรับแรง ปะทะของลมมากที่สุดก็คือไม้อกนะครับไม้อกกับปีกนะครับส่วนกลางของไม้อกกับปีกเนี่ย จะเป็นกำลังของ รับลม ที่เยอะกว่านะครับ ตัวนี้ไม้อกนะครับไม้อกแล้วก็ขากบ แล้วก็จะได้ปีกนะครับ แล้วก็จะได้ปีกเรา เป็น5ชิ้นด้วยกันนะครับ ต่อไป คลิปต่อไปเราก็จะ ทำการผูกนะครับว่า ผูกแบบไหน เอาส่วนไหน มาวัดขนาดไหนขากบจะห่างเท่าไหร่ หลังจากนั้นผมจะบอกในคลิปที่2นะครับคลิปนี้ก็ ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ